ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ สามสิบหก นะครับ ซึ่งเปิดเรื่องมาในตอนที่ สามสิบหก หลังจากที่ฮั่วอวี่ฮ่าวได้ส่องดูสนามประลองก็พบว่าการแข่งขันในรอบต่อไปหลังจากที่พวกเขากลับมาจากสนามแล้วมีราชาวิญญาณกำลังต่อสู้กันอยู่ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันตกใจนะครับซึ่งเจียงหนานนานนางก็คิดว่าอาจจะมีราชาวิญญาณระดับ ห้าสิบ กว่าออกโรงและคิดว่าคนอื่นๆก็น่าจะอยู่ระดับ สี่สิบ ขึ้นไปโดยทีมของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นก็อยู่ระดับสูงสุดแค่ระดับ สี่สิบสาม แต่สี่ซานสือก็ได้บอกไปว่าหลังจากผ่านไปไม่กี่นัดเสี่ยวเถาและคนอื่นๆก็จะกลับมาลงแข่งได้ซึ่งก็จะมีทั้งราชาวิญญาณและจักรพรรดิวิญญาณแต่เป้เป้ยก็คิดว่าก่อนที่รุ่นพี่จะกลับมาลงแข่งพวกเขานั้นต้องพยายามป้องกันเกียรติของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เอาไว้ให้ได้ก่อนซานสือที่ได้ยินสิ่งนั้นก็คิดว่าเป้เป้ยกำลังจะทำสิ่งนั้นอย่างนั้นหรือมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่ามันยังไม่ถึงเวลาเลยนะเป้เป้ยจึงคิดว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าจะเปิดเผยเร็วหรือช้าทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าเปิดเผยอะไรกันฮั่วอวี่ฮ่าวก็ได้ถามไปว่ายังซ่อนความแข็งแกร่งไว้อีกอย่างนั้นหรือซานสือก็ได้บอกไปว่าคิดว่าฉายาลานคู่ฝ่ายนอกของพวกเรานั้นเป็นเรื่องจอมปลอมอย่างนั้นหรือหวังตงก็ได้ถามสีซานสือขึ้นว่าในการแข่งขันวันนี้ใช้พลังไปเท่าไหร่กันนะครับสีซานสือก็ได้ตอบไปอย่างภูมิใจว่าราว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากร่วมมือกับเป้ยเป้ยแล้วก็จะสามารถใช้พลังออกมาได้มากกว่านี้แม้ต้องเจอกับจักรพรรดิวิญญาณก็มีโอกาสที่จะสู้ได้มันจึงทำให้ทุกคนและรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่ฮั่วอวี่ฮ่าวก็คิดว่าแค่ศิษย์พี่เป้เป้ยและพี่ซานสือนั้นก็อาจจะยังไม่พอในการแข่งขันและคิดว่าตนเองหวังตงและเซียวเซียวยังเป็นจุดอ่อนอยู่หวังตงจึงได้บอกกับฮั่วอวี่ฮ่าวไปว่าอย่าเหมาเขารวมไปด้วยสิมันจึงทำให้ทุกคนนั้นขำกันยกใหญ่เลยนะครับตัดมาในช่วงค่ำทุกคนก็กำลังจะพากันเดินไปที่ไหนสักแห่งอาจารย์โจก็ได้ถามทุกคนขึ้นว่าในฐานะวิญญาจารย์แล้วทุกคนนั้นมองอาวุธวิญญาณเป็นอย่างไรบ้างเป้ยเป้ยนั้นก็ได้บอกไปว่ามันนั้นทำให้สำนักถังนั้นเสื่อมโทรมโรยลาเจียงหนานนานนางก็ได้บอกไปว่าแพงเซียวเซียวก็ได้รู้สึกว่าไม่ถนัดหวังตงเองก็ได้บอกไปว่ารู้สึกไม่ค่อยชอบซึ่งฮั่วอวี่ฮ่าวก็คิดว่ามันจะสามารถชดเชยความบกพร่องของหวังตงและเซียวเซียวได้ซึ่งทางอาจารย์โจก็ได้บอกไปว่าการแข่งขันในครั้งนี้วิญญาจารย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมีน้อยมากเพราะวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณกำลังผสมผสานรวมเข้าด้วยกันมากขึ้นทุกทีมมีการติดตั้งอาวุธวิญญาณสีซานสื่อจึงคิดว่าการต่อสู้ของวิญญาจารย์ควรจะบริสุทธิ์สู้ด้วยพลังที่ตนเองฝึกมาเท่านั้นและอาจารย์โจก็ได้บอกไปอีกว่าทางผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์หลายคนก็คิดแบบนั้นเช่นกันแต่อาจารย์โจก็ได้ถามทุกคนขึ้นว่าลองคิดดูสิว่าจากเหตุการณ์ระเบิดจากวิญญาจารย์ชั่วร้ายในเทือกเขาหมิงโตแล้วหากพวกเรานั้นติดตั้งอาวุธวิญญาณประเภทป้องกันมันจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์โจถามนักเรียนทุกคนซึ่งชายโถก็ได้บอกไปว่าถึงแม้ว่าการระเบิดจะเกิดขึ้นกระทันหันมันก็ไม่อาจทำลายอาวุธวิญญาณประเภทป้องกันระดับหกได้รุ่นพี่เหยาก็คงไม่ต้องเสียสละซานสือเองก็คิดว่าถึงแม้ว่าตอนนี้พลังของพวกเรานั้นอาจจะไม่แข็งแกร่งพอและต้องการอาวุธวิญญาณแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วประโยชน์ของอาวุธวิญญาณก็จะน้อยลงสำหรับเราไม่ใช่หรือจากนั้นอาจารย์โจก็ได้เล่าว่าปัจจุบันแม้ว่าผู้อาวุโสเซียนจะอยู่ที่ราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับ เก้า สิบแปด แต่ก็ไม่อาจพูดได้เต็มปากว่ายิ่งใหญ่กว่าใครในแผ่นดิน และเล่าไปอีกว่าวิศวกรวิญญาณระดับเก้าในราชวงศ์สุริยันจันทราหลายคนก็ยังคงเป็นภัยคุกคามอยู่ นอกจากนั้นยังมีวิศวกรวิญญาณระดับสิบในตำนานอีก ทุกคนที่ได้ยินก็ถึงกับตกตะลึงเลยนะครับ และอาจารย์โจก็ได้เล่าไปอีกว่าในขณะที่มนุษย์ยังเบียดเบียนพื้นที่อาศัยของสัตว์วิญญาณ วงแหวนอาจจะกลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย และเมื่อถึงเวลานั้นอาวุธวิญญาณก็จะกลายเป็นความแข็งแกร่งและรากฐานของมนุษย์ มีเพียงแต่ต้องยอมรับมันเท่านั้น เพื่อไม่ให้เรานั้นถูกกำจัดไปตามกาลเวลาและล้าหลังได้ จากนั้นทุกคนก็พากันไปยังสนามประมูลของจักรวรรดิซิงหลัวทันที มีเพียงหวังตงเท่านั้นที่ไม่เข้าไป และบอกกับหัวอี้ห่าวว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรรู้สึกไม่ค่อยชอบอาวุธวิญญาณ จึงขอตัวกลับไปที่ห้องก่อน ซึ่งอาจารย์โจนางก็ได้บอกกับหัวอี้ห่าวไปว่าหวังตงนั้นอาศัยอยู่ในสำนักที่ซ่อนเร้นจากโลกภายนอกตั้งแต่ยังเป็นเด็ก จึงเป็นเรื่องปกติที่ไม่ชอบอาวุธวิญญาณ ซึ่งหัวอี้ห่าวหลังจากที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าสำนักที่ซ่อนเร้นอยู่อย่างนั้นหรือ และคิดว่าหวังตงนั้นไม่เคยเล่าอะไรเกี่ยวกับครอบครัวให้เขาฟังเลย หลังจากเข้ามาในสนามประมูลแล้ว ซึ่งทางผู้รับผิดชอบการประมูลก็คือชิงหยา และนางก็ได้บอกว่าการประมูลในรอบแรกนี้ก็คืออาวุธวิญญาณระดับ สามถึงหก และเพียงไม่นานก็เริ่มการประมูลชิ้นแรก ซึ่งมันก็คืออาวุธวิญญาณยิงราชาระยะไกลระดับสาม และมันก็ถูกสร้างขึ้นโดยวิศวกรระดับหก พร้อมกับมันก็สามารถทำให้ราชาวิญญาณห้าวงแหวนเป็นอัมพาตได้หนึ่งวินาที ชายโถที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าเป็นอาวุธวิญญาณระดับสามธรรมดา แต่กลับทำให้ราชาวิญญาณเป็นอัมพาตได้ คุณภาพช่างห่างไกลจากอาวุธวิญญาณระดับสามทั่วไปจริงๆ และมันก็เริ่มที่ราคา หนึ่งพัน เหรียญพูดทอง และก็เป็นอาจารย์โจที่ประมูลมาในราคา สองพันห้าร้อย เหรียญพูดทอง และมอบมันให้กับเซียวเซียวนะครับ ที่เซียวเซียวกับอาวุธวิญญาณชิ้นนี้ก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน จากนั้นงานประมูลก็ได้ผ่านไปจนถึงชิ้นรองสุดท้าย ซึ่งมันก็คือขวดนมเพิ่มพลังระดับสี่ และก็เป็นอาจารย์โจจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เช่นเดิมที่ประมูลมาได้ในราคา สองหมื่นห้าพัน เหรียญพูดทอง และการประมูลสินค้าชิ้นสุดท้ายก็ได้มาถึง ซึ่งปรากฏกล่องขนาดที่ไม่ใหญ่มากนัก ตรงกลางสนามประมูล หัวอี้ห่าวที่เห็นก็อยากจะรู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน จึงใช้เนตรวิญญาณส่องดู แต่เมื่อเห็นของข้างในแล้วมันก็ทำให้เนตรวิญญาณของหัวอี้ห่าวนั้นถูกทำลายทันที และคิดว่าของข้างในกล่องนั้นมันช่างมีความคมเอามากๆ และเมื่อเปิดกล่องออกมามันก็คือมีดแกะสลักหินเวทมนต์ที่ใช้กับอาวุธวิญญาณ ซึ่งทางผู้จัดประมูลชิงหยาก็ได้บอกว่ามันคือมีดแกะสลักติดอันดับที่จัดอยู่หนึ่งในหนึ่งร้อยของทั่วแผ่นดิน ซึ่งอาจารย์โจเมื่อเห็นนางก็คิดว่ามีมีดแกะสลักติดอันดับในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แค่สองคน ซึ่งหนึ่งก็คือผอ.จากสาขาอาวุธวิญญาณเซียนหลินเอ๋อและสองก็คืออาจารย์ฟ้านอี้ จากนั้นก็ได้มีผู้เข้าร่วมการประเมินลุกขึ้นด้วยความไม่พอใจว่ารออะไรอยู่ทำไมไม่เริ่มการประมูลเสียที ซึ่งทางผู้จัดชิงหยาก็ได้บอกให้ใจเย็นๆก่อน และจากนั้นอธิบายต่อไปว่ามีดแกะสลักเล่มนี้ติดอันดับหายากก็จริง แต่มันก็มีปัญหาร้ายแรงในตัวของมัน ซึ่งอันดับในปัจจุบันของมันก็คือระดับที่ เก้าสิบเก้า แต่ความสามารถจริงๆของมันติดอันดับ สามสิบ ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่การที่ทำให้มันอยู่อันดับต่ำถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่ามีดนั้นต้องคำสาป ผู้เข้าประมูลที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันตกใจ ใช่โถที่ได้ยินเช่นกันก็คิดว่าเป็นไปได้ไหมว่านี่คือมีดแกะสลักดูดกลืนวิญญาณเพราะเคยได้ยินเกี่ยวกับมันจากอาจารย์มาก่อนและมันก็นำความชั่วร้ายมาสู่คนที่ใช้มันได้จริงๆซึ่งชิงหยาก็ได้บอกว่าถูกต้องแล้วนี่คือมีดแกะสลักดูดกลืนวิญญาณและมันก็ถูกสร้างขึ้นโดยวิศวกรวิญญาณจากราชวงศ์สุริยันจันทราเมื่อ สามพัน ปีก่อนนับตั้งแต่วินาทีแรกที่ถูกสร้างขึ้นมามันก็นำหายนะมาสู่เจ้าของของมันแล้วมันก็มีเจ้าของมาแล้วสามสิบเจ็ดคนและทุกคนก็ต่างตายอย่างอนาถเช่นกันอยู่ๆก็ได้มีเสียงของอี้หลายเคอซื่อกล่าวขึ้นว่าทองคำแห่งการกำเนิดวิญญาณอย่างนั้นหรือจากนั้นชิงหยาก็ได้เริ่มเปิดการประมูลราคาที่ หนึ่งแสน เหรียญพูดทองและมันก็ไม่มีใครประมูลเลยนะครับเพราะทุกคนนั้นกลัวคำสาปของมันอยู่ๆก็ได้มีเสียงใครบางคนเสนอขึ้นว่า หนึ่งแสน เหรียญพูดทองซึ่งคนที่เสนอนั้นก็คือหัวอี้ห่าวและเพื่อนๆทุกคนที่ได้ยินก็ต่างพากันตกใจแต่หัวอี้ห่าวก็ได้บอกไปว่าเขานั้นสามารถนำคำสาปออกจากมันได้และก็เป็นหัวอี้ห่าวที่ได้มาในราคา หนึ่งแสน เหรียญพูดทองจากนั้นทุกคนก็ได้กลับมาที่โรงแรมชิงหลัวแล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนซึ่งหัวอี้ห่าวก็คิดว่าวันนี้ทุกคนนั้นได้แต่อาวุธวิญญาณดีๆและอยากจะรู้ว่าตอนนี้หวังตงนั้นเป็นยังไงบ้างจึงเดินไปดูหวังตงซึ่งก็เห็นหวังตงกำลังนั่งเศร้าอยู่จึงเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขานั้นก็ได้บอกกับหัวอี้ห่าวไปว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานั้นเป็นอะไรแต่เหมือนได้ยินคำว่าอาวุธวิญญาณก็ทำให้รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเหมือนในใจมีจิตสำนึกอื่นอยู่และต่อต้านอาวุธวิญญาณหัวอี้ห่าวจึงคิดว่ามีใครอยู่ในทะเลจิตวิญญาณของหวังตงเหมือนกับของตนเองอย่างนั้นหรือจากนั้นบอกกับหวังตงไปว่าเชื่อใจเขาหรือไม่หากมีจิตสำนึกอื่นอยู่ในห้วงจิตจริงๆเขานั้นจะสามารถตรวจดูได้ในทะเลจิตวิญญาณของหวังตงซึ่งหวังตงก็เชื่อใจจากนั้นหัวอี้ห่าวก็ได้เข้าไปในทะเลจิตวิญญาณของหวังตงนะครับและหลังจากที่เข้ามาแล้วก็ได้พบกับวิญญาณยุทธผีเสื้อจรัสแสงของหวังตงอยู่ๆก็ได้มีแสงสีทองพร้อมกับปรากฏเงาบางคนในทะเลจิตวิญญาณของหวังตงซึ่งมันก็ทำให้พี่เทียนเมิ่งและปิ่งตี้ถึงกับตกตะลึงว่านั่นคืออะไรจากนั้นบอกให้หัวอี้ห่าวนั้นรีบวิ่งหนีทันทีแต่ก็วิ่งหนีไม่ทันพี่เทียนเมิ่งและปิ่งตี้จึงพยายามป้องกันหัวอี้ห่าวอย่างเต็มที่ซึ่งทั้งสองคนก็สามารถดึงจิตวิญญาณของหัวอี้ห่าวออกมาได้ทันเวลาและหลังจากจิตวิญญาณหัวอี้ห่าวนั้นได้กลับเข้าสู่ร่างแล้วมันก็ทำให้หัวอี้ห่าวนั้นกระเด็นไปอัดกับประตูทันทีนะครับจากนั้นหัวอี้ห่าวก็ได้หันไปดูหวังตงหวังตงก็กลับกำลังลอยขึ้นจากพื้นมันจึงทำให้หัวอี้ห่าวนั้นงงว่าเกิดอะไรตัดมาทางด้านภูเขาน้ำแข็งอันไกลโพ้นเออหมิงและต้าหมิงก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพราะรู้สึกว่าหวังตงนั้นกำลังได้รับอันตรายแต่พี่ใหญ่ต้าหมิงก็ได้บอกไปว่าใจเย็นๆก่อนเพราะผนึกนั้นถูกกระตุ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่เออหมิงก็เป็นกังวลเหมือนเดิมและจะไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์แต่พี่ใหญ่ต้าหมิงก็ได้บอกไปว่าการกังวลนั้นจะทำให้สับสนและบอกไปว่าหวังตงคงไม่เป็นอะไรหรอกพร้อมกับบอกเออหมิงไปอีกว่าหวังตงนั้นไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในตอนนี้และพี่ใหญ่ต้าหมิงก็ได้บอกกับเออหมิงไปอีกว่าควรรู้ไว้นะว่าเขานั้นกำลังมองอยู่ตลอดเวลาซึ่งจากนั้นทั้งสองก็ได้มองไปยังแดนเทพนะครับเออหมิงจึงคิดว่ามันก็จริงแต่การที่ผนึกถูกกระตุ้นนั้นเป็นเรื่องใหญ่จริงๆและคิดว่าจะส่งคนของสำนัก สามสี่ คนเพื่อไปปกป้องหวังตงแบบ ลับๆซึ่งทางต้าหมิงก็ได้บอกไปอีกว่าไม่ใช่แค่หวังตงที่ต้องคอยปกป้องการปกป้องสำนักโบราณเก่าแก่นับหมื่นปีแทนเขาคนนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราเช่นกันซึ่งมันก็คือสำนักห้าวเทียนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ สามสิบหก โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ